สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้ามื้อนี้กิน มะม่วงหาวมะนาวโห่นำกันจ้าพี่น้อง กินกับแจ่วข้าวคั่วแจ่วปลาร้าจ้าพี่น้องมา มาจ้าคุยเลยจ้ะเฮ็ดใส่ข้าวคั่วใส่ปลาร้าจ้าพี่น้องแซ่บส้มดีครับ กินยากอยู่จ้ะเพิ่นมีอย่างหลายหลายไปเอามาแล้วกัน มาล้างน้ำก่อนพี่น้อง ล้างน้ำแล้วกัน มาปาด อันนี้แกะแช่น้ำเกลืออีกจ้ะยางเพิ่นหลายส้มดีครับคิดอยากส้มพี่น้องขนาดแช่น้ำเกลือแล้วยางยังมีอยู่จ้ะยางหลายแซ่บครับหน่วยบ่ค่อยใหญ่ปานใดจ้ะพี่น้องมันดกหน่วยเลยบ่ใหญ่แซ่บครับผู้ใดมักส้มเนี่ยโอ้ยสะใจดีคักจ้ะ อืม สะใจดีขนาดพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า